การจัดการสนามสอบทั่วไป ผู้ใช้งานสามารถจัดการสนามสอบทั่วไปได้ โดยคลิกที่เมนู Test จากนั้นเลือกที่ Manage Test Schedule ระบบจะแสดงหน้าจอการจัดการสนามสอบ พร้อมทั้งแสดงข้อมูลรายละเอียดโดยแบ่งออกเป็นสองส่วน ได้แก่ สนามสอบทั่วไป และสนามสอบในรายวิชา ผู้ใช้งานสามารถจัดการสนามสอบได้ โดยคลิกที่ปุ่มเพิ่ม ในส่วนของสนามสอบทั่วไป ในส่วนของสนามสอบในรายวิชา ผู้ใช้งานสามารถเรียกดูข้อมูลได้เท่านั้น จากนั้นระบบจะแสดงหน้าต่างรายละเอียดสนามสอบขึ้นมาให้ทางขวามือ ให้ผู้ใช้งานระบุชื่อสนามสอบ และระบุข้อสอบที่ใช้วัดผลทั่วไป โดยคลิกที่ปุ่มเลือกข้อสอบที่ใช้วัดผล เพื่อเลือกข้อสอบ จากนั้นให้ผู้ใช้เลือกระบุรายละเอียดเพิ่มเติมของสนามสอบที่ต้องการ จากนั้นให้คลิกที่ปุ่มบันทึก เพื่อบันทึกข้อมูลและไปยังขั้นตอนต่อไป หรือหากต้องการยกเลิกการเพิ่มแบบทดสอบ ให้คลิกที่ปุ่มยกเลิก ระบบจะแสดงหน้าต่างข้อความแจ้งผลการจัดการสนามสอบ เชิญชมตอนถัดไป การจัดการเกณฑ์การประเมินผล ขอบคุณค่ะ